สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอกับแบรนด์ Tissot นะครับก็หลายคนจะเรียก Tissot อันนี้ไม่ผิดนะครับ Tissot Tissot ได้หมดนะครับซึ่งถ้าใครที่เรียก Tissot เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่รู้จักแบรนด์นี้ในประเทศไทยนะครับเพราะเขาจะออกเสียงว่า Tissot กันนะครับส่วนตอนนี้นะเขาก็อยากให้เราเรียกว่าเป็น Tissot นะครับอันนี้ทางแบรนด์เขาฝากบอกมานะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราเรียกนะครับเรียกได้หมดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ CHRONO XL Vintage นะครับซึ่งเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเรือนนี้ผมคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนมากๆนะครับเพราะว่าเรือนนี้ทำราคามาดีมากๆแล้วก็เป็นเรือนหนึ่งที่ดูแบบคุ้มค่าคุ้มราคาคือมันไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำมาราคานี้ได้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมเล่าเกี่ยวกับ CHRONO XL ก่อนนะครับ CHRONO XL เนี่ยมันเป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตนะครับที่ผสมผสานนาฬิกานะครับระบบใช้ถ่านพ่วงกับระบบโครโนกราฟนะครับหรือว่าระบบจับเวลานั่นเองนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ชื่อคำว่า XL เนี่ยก็มาจาก case size นะครับที่มาขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับไซส์ 45 เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละนะครับใครที่จะใส่เรือนนี้สวยก็ ต้องมีข้อแขนที่พอเหมาะพอสมนิดนึงนะครับอาจจะเป็นข้อแขนคนที่แบบถ้าแนะนำก็ 6.5 นิ้วขึ้นไปจะใส่สวยแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นนาฬิกาในแนวสปอร์ตเนี่ยเอาจริงๆคือเราใส่กันเกินข้อแขนอยู่แล้วนะครับแต่ได้ให้มันสมน้ำสมเนื้อเนี่ยผมว่า 6.5 นิ้วกำลังสวยนะครับก็วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะหยิบมาทั้ง 3 เรือนเลยนะครับที่ผมดูแล้วมันโอเคก็คือเป็นตัวหน้าปัดสีเขียวสายเป็นสายแบบหนังนะครับสีแบบออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็ยังมีคลิปขาวออกแนววินเทจอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมี อีกเรือนนึงนะครับจะทำออกมาเป็นหน้าปัดสีดำตัวเรือนรมดำเลยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะคลิปขาวมาแต่มาในรูปแบบของสายหนังสีดำนะครับแล้วก็เรือนสุดท้ายเนี่ยที่ผมหยิบมาพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นตัวเรือนสีดำหน้าปัดสีดำนะครับสายสีดำคลิปสีดำนะครับซึ่งบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเดี๋ยวก่อนเราจะไปลงลึกในแต่ละหน้าปัดเนี่ยผมพาไปดูในสเปคกันคร่าวๆกันก่อนนะครับตัวเรือนของเขาเนี่ยจัดว่ามาอยู่ในไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ45นะครับแล้วก็ส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่51นะครับน้ำหนักอยู่ที่พร้อมใส่นะอยู่ที่79กรัมนะครับความหนาของเรือนนี้คือดีมากนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านที่หนาเพียงแค่11มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็หูสายให้เบอร์มา22นะครับ ทั้งหมดเนี้ยจะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง ETA G10212 นะครับเป็นเครื่อง Made in Swiss นะครับแล้วก็ถ่านที่ใช้จะอยู่ที่9394นะครับหลายคนชอบถามเนาะก็บอกไปเลยนะครับว่าใช้ถ่านเบอร์อะไรนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรือนนี้มันมากับราคาเพียงแค่ 12,200 เท่านั้นเอง อันนี้คือราคาป้ายนะครับยังไม่รวมส่วนลดใดๆนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ถูกมากนะครับถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้นะครับ แบรนด์สวิสนะครับนาฬิกาแบบค่อนข้างดีแถมเป็นกระจก sapphire ด้วยนะครับแล้วก็ดูหน้าตาที่มันออกมาเป็นแบบแนว XL Vintage ที่มาพร้อมกับตัวเลขอาราบิกในส่วนของตัวหน้าปัด เพราะว่าเรือนเนี้ยในรูปแบบของตัวเลขอาราบิกในXL Vintage ในคอลเลกชันนี้นะผมว่ามันสวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งต่างๆนะครับก็มีกลิ่นอายของความเป็นนาฬิกาวินเทจผสมผสานกับนาฬิกาออกสปอร์ตนะครับก็ถ้าเกิดเราสังเกตดูเนาะนาฬิกาโครโนกราฟโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นมันจะมีทั้งหมดอยู่ 6 เข็มนะครับผมแนะนำไปเลยดีกว่านะครับจะได้แบบคลิปเดียวจบเลยนะครับเข็มแรกเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะคือเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนี่เรารู้อยู่แล้วนะส่วนเข็มนาทีของเรือนนี้นะครับจะอยู่ในตำแหน่ง6นาฬิกาซึ่งอยู่ตรงนี้ครับผมชี้ให้ดู ถ้าเรามองลงมานิดนึงเราก็จะเห็นในช่องวันที่ของเขาทำออกมาเป็นพื้นสีขาวซึ่งตัดกับตัวหน้าปัดได้ดีแล้วก็การอ่านเวลาอ่านวันที่เนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายที่มันเดินอยู่นี้คือเข็มนาทีกำลังเดินนะครับส่วนถ้าเราดูในตำแหน่ง12นาฬิกาในส่วนของตัวเข็มสีดำตรงนี้นะครับตัวนี้จะไม่ใช่เข็มวินาทีนะครับในส่วนนี้จะเป็นเข็มจับเวลามันจะเดินต่อเมื่อเรากดปุ่มจับเวลาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ กด1ครั้งนะครับวงขวามือเนี่ยจะหมุน1รอบและเข็มวินาทีเนี่ยจะขยับ1ขีดไม่ใช่สิเข็มจับเวลาเนี่ยจะขยับ1ขีด พอเข็มจับเวลาเนี่ยหมุนครบ1รอบเข็มฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับจะขยับ1ขีดตามนะครับก็อันนี้จะเป็นกลไกโครโนกราฟที่อยู่ในนาฬิกาจับเวลาหรือว่านาฬิกาโครโนกราฟเกือบทุกรุ่นนะครับส่วนในตำแหน่งเข็มต่างๆเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเข็มที่มันเดินตลอดโดยที่ไม่ได้กดเราก็บอกได้เลยว่ามันเป็นเข็มวินาทีนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเดินอยู่ตลอดนั่นเองนะครับพอเราอยากให้เขาหยุดนะครับเราก็กดปุ่มเดิมนะครับ แล้วเรากดปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่เราไม่ได้กดก็จะเป็นการรีเซ็ตนะครับ มันก็จะดีดกลับปุ๊บหมดอย่างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับในหน้าปัดที่ค่อนข้างอ่านค่าเวลาง่ายและมาพร้อมกับในส่วนของตัววันที่เรือนนี้นะครับจะออกมาในแนวแบบหน้าปัดของเขาเนี่ยจะออกแนวสีกลมเข้มๆหน่อยแล้วก็ตัวขอบเนี่ยที่บอกในตำแหน่งขีดนาทีเนี่ยก็จะออกมาเป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างออกแบบสว่างนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันตัดกับส่วนของหน้าปัด แล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยในเข็มในตำแหน่งเข็มวินาทีเข็มจับเวลาที่มันวิ่งไปแต่ละขีดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามัน mark บอกตำแหน่งวินาทีมาจนถึง60วินาที อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น detail ของรุ่นนี้ที่ดีมากๆนะครับ ก็โดยรวมแล้วผมว่าหน้าปัดสีน้ำเงินกับสายหนังสีดำนะครับสายหนังสีน้ำตาล นะครับเส้นนี้ที่คลิปออกมาสีขาวอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เข้ากันดีเหมือนกันแล้วผมอยากให้พาไปดูในส่วนตัวสายบ้างสายนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูตัวสายเนี่ยสายของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่จะมีความยกสูงให้ในส่วนของตัวโคนเนี่ยมีลักษณะหนานะครับแล้วก็ลู่ลงมาให้มันรู้สึกแบบบางเบาใส่สบายนะครับตัวเรือนของเขาเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของ CHRONO XL อยู่แล้วนะครับ จะเป็นการขัดแบบตัวเรือนผสมผสานความเงากับความด้านเนี่ยอยู่ในเนื้อเดียวนะครับ แล้วก็จะเล่นแบบมิติเดียวนะครับ เวลาเรามองเนี่ยมันก็ดู feeling แบบมันก็ไม่ค่อยสู้แสงเท่าไหร่ออกแนวแบบสายลุยสายสปอร์ตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางคอลเลกชันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็พาไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำนะครับ ขอบทองกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีกลิ่นอายแบบออกแนวแบบ luxury พร้อมสปอร์ตเลยนะครับ ซึ่งตัวเรือนเนี่ยคือสวยมากนะครับ มาพร้อมกับกลไกจับเวลาเหมือนกันนะครับ เรือนนี้จุดเด่นของเขาก็คือในส่วนของตัวสีเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีกับการตัดขอบมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างแป๊บเดียวเนี่ยเราจะอ่านค่าเวลาได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนต่างๆเนี่ยสีดำผสมผสานกับตัวเลขอาราบิกที่ทำออกมาเป็นสีขาว ซึ่งใครที่อยากได้อ่านค่าเวลาง่ายๆและอยากได้ตัวเรือนรมดำแบบ เท่ๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เรือนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวเรือนรมดำเนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะมา แพงกว่าเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง คืออยู่ที่ 12,600 นะครับ ต่างกันเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกเรือนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรือนรมดำหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะออกแนวสำหรับคนที่ชอบสายสีดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนตัวหน้าปัด ตัวต่างๆเนี่ยจะออกแนวแบบคมเข้มนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าเราจะอ่านค่าเวลาได้ยากนะครับ เพราะว่าตัวเลขอาราบิกกับตำแหน่งเข็มชั่วโมงขีดต่างๆเนี่ยทำออกมาเป็นออกสีเทานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ก็มาถึง ในส่วนของกลางคืนนะครับ ถ้าเกิดเราเอามาเปรียบเทียบกัน2เรือนก่อนเนี่ย เอาเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินกับหน้าปัดสีดำที่เป็นขอบสีทองนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเข็มชั่วโมง เข็มนาที รวมถึงตัวเลขเนี่ย จะเป็น Lumibrite ในหรือว่า Super-LumiNova เนี่ยในโทนเดียวกันนะครับ ก็คือมันจะออกแบบสีเขียวๆอ่อนๆนะครับ ออกฟ้าๆนิดๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวอีกเรือนนึงเนี่ยนะครับ อีกหน้าปัดหนึ่งเนี่ย เข็มของเขาเนี่ยจะเป็นออกสีเขียวเลยนะครับ แล้วส่วนตัวเลขเนี่ยจะเหมือนกับเรือนสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของสองเรือนนี้ ถ้าเกิดเราไม่เอามาเปิดไฟปิดไฟดูแบบนี้ผมว่าเราไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับ แล้วก็อีกเรือนนึงนะครับ เป็น หน้าปัดสีดำนะครับ ถ้าเป็นตัวหน้าปัดสีดำทุกอย่างดำเนี่ย คือเอาจริงๆก็คือว่า มันมีความแตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวหน้าปัดสีดำเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะทำตัวในส่วนของตัวเลขเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ในส่วนในเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันลูกเล่นต่างกันพอสมควรนะครับใน3หน้าปัดนี้นะ ก็สีดำเนี่ยบอกเลยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นหน้าปัดสีดำตัวเลขสีดำ Lumibrite มันจะไม่ชัด ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์สวิสเนี่ยมันชัด เท่ากันทุกสี อันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบทั้ง 3 สีนะครับ ที่ผมเอามาเรียงให้ดูนะครับ เริ่มจากตั้งแต่สายสุดนะครับ น้ำปัดสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็น้ำปัดสีดำแล้วก็ตัวเรือนสีดำแล้วก็อีกเรือนสุดท้ายก็จะเป็นตัวหนังสือสีดำสีเทานะครับ แล้วก็น้ำปัดสีดำนะครับ ก็เรียงให้เลยนะครับ ใครชอบสีไหนเลือกสีนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของในส่วนของกลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผม ก็ข้อแขนของผมนะครับอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับ เวลาใส่เรือนนี้เนาะก็จะมี feeling แบบนาฬิกาค่อนข้างจะใหญ่เกินแขนไปนิดหน่อยนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าการเลือกซื้อนาฬิกาเนี่ยบางทีเนี่ยผมแนะนำอะไรไปเนี่ยก็อย่าไปเชื่อมากนะครับ เพราะว่ามันแล้วแต่คนชอบนะครับ มันไม่ผิดหรอกครับว่าเราจะใส่เล็กหรือว่าใหญ่กว่าข้อแขนนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะส่วนบุคคลเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็อยากแนะนำตามที่ผมคิดนะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบลองไปทาบดูหรือว่าลองเปรียบเทียบกับข้อแขนของผมดูได้ว่า ของเพื่อนๆเท่าไหร่แล้วก็ของผมเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับก็เรือนนี้ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือมากๆนะครับ feeling การอ่านค่าเวลาเนี่ย ง่ายนะครับดูเวลาง่ายนะครับ แล้วก็การที่จะแบบใส่ลุยใส่ไปการไปงานก็ยังพอไหวนะครับ หรือจะใส่ไปเที่ยวไปอะไรผมว่าเรือนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ กับลุคแบบสบายๆอย่างเงี้ยนะครับ สีน้ำเงินกับสายสีน้ำตาลนี่ผมว่าสวยดีนะครับ เดี๋ยวลองดูแบบอื่นกันบ้างนะครับ ผมว่านะครับสามรุ่นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ ใครที่ติดใจของ CHRONO XL ที่มีแบบตัวเลขอาราบิกบางส่วนอย่างเงี้ยเพราะว่าใน XL Vintage รุ่นนี้นะครับ3สีนี้ผมว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆมากขึ้นนะ โดยส่วนตัวผมชอบสีน้ำเงินที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัวดำล้วนนะครับ แล้วก็ ขอบทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling ของนาฬิกาเรือนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกในสเปคช่วงต้นนะครับ เรือนนี้จะกันน้ำ100 เมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเม็ดอะไรต่างๆเนี่ย การใส่ลุยน้ำลงน้ำเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะมันไม่ใช่เม็ดเกลียวนะครับ ส่วนฝาหลังก็จะไม่ใช่เป็นแบบฝาเกลียวนะครับ ก็อันนี้ต้องดูแลกันนิดนึงในส่วนของการใส่ลงน้ำนะครับ จริงๆอ่ะเขาทำตัวสายออกมาให้เป็นแบบสายหนังเนี่ย คืออย่างนี้ก็คือเราใส่ลงน้ำมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ สายมันจะเหม็นสายมันจะเปื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชอบเรือนไหนลองสอบถามได้นะครับ ทั้ง 3 เรือนนี้มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรือนไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมจำหน่ายกับทุกๆร้านแล้วนะครับ แล้วก็ตามห้างนะครับ ก็วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ